ครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับนึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับมาช่องนี้เลยนะครับว่าจะทำกับข้าวอะไรทานนะครับผมวันนี้แอดต้อมแนะนำเมนูผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับผมเรียกว่าสูตรอร่อยนะครับและก็เข้มข้นด้วยนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำอะไรใส่อะไรบ้างใส่ตอนไหนนะครับผมแล้วก็มะเขือก็ไม่ดำด้วยนะครับเราไม่เอาไปต้มนะครับผมเรียกว่าผัดกันสดๆเลยนะครับผมทำแบบนี้อร่อยมากๆครับชวนทำกินนะครับผมแจกสูตรเด็ดผัดมะเขือยาวหมูสับนะครับผมอ่ะวัตถุดิบก็จะมีมะเขือยาวนะครับเลือกสวยๆมานะครับสัก สามลูกสี่ลูกห้าลูกแล้วแต่นะครับแล้วแต่สมาชิกในครอบครัวนะครับผมอ่านี่ครับสวยๆสดๆเช้าๆนะครับอ่าแล้วก็มีโหระพานะครับผมใบโหระพาแล้วก็พริกแดงนะครับกระเทียมกลีบนะครับผมอ่านี่ครับแล้วก็หมูติดมันนะครับผมอ่าแล้วก็ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปี๊บอ่านะครับแล้วก็ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวซอสปรุงรสน้ำมันหอยเต้าเจี้ยวนะครับผมเต้าเจี้ยวขาดไม่ได้เลยนะครับแล้วก็น้ำมันพืชนะครับอ่านี่ครับน้ำปลาเราไม่ใส่นะครับผมว่าเต้าเจี้ยวมีความเค็มแล้วนะครับ อ่ะก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ล้างหมูด้วยขยำด้วยเกลือเนาะแล้วก็ล้างน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับผมหลายๆน้ำหน่อยนะครับแล้วก็ผักก็แช่น้ำล้างให้สะอาดนะครับเพื่อนๆแล้วก็เด็ดใบโหระพานะครับผม ครับแล้วก็กระเทียมและหอมแดงนะครับแล้วก็ปอกเปลือกอ่าและกระเทียมก็ทุบสับไว้นะครับส่วนหอมแดงก็หั่นซอยไว้นะครับเพื่อนๆอ่าเคล็ดลับก็คือใส่หอมแดงด้วยนะครับเป็นสูตรโบราณของผมเลยนะครับอ่าและส่วนของมะเขือยาวก็หั่นประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็แช่น้ำแล้วก็ใส่เกลือลงไปนะครับแช่เพื่อไม่ให้ อ่ามะเขือยาวดำนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับเต้าเจี้ยวเตรียมพร้อมแล้วนะครับผงปรุงรสพริกแดงก็หั่นซอยแบบนี้นะครับ อ่านะครับ ใบโหระพาเตรียมความพร้อมแล้วนะครับทุกอย่างเนาะอ่านะครับ เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกแดงนะครับเพื่อนๆหรือเพื่อนๆจะเอาไปโขลกกับกระเทียมก็ได้นะครับผมตามชอบเลยนะครับส่วนหมูก็สับให้ละเอียดนะครับเพื่อนๆประมาณนี้เลยนะครับ อ่านะครับ มาลงมือทำกันเลยนะครับตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชไปนิดนึงครับผมแล้วก็ใส่กระเทียม และหอมแดงลงไปเจียวไปผัดให้หอมนะครับ อ่านี่ครับคือเคล็ดลับการ ผัดมะเขือยาวให้อร่อยนะครับผมใส่หอมแดงไปด้วยนะครับเพื่อนๆ หอมแดงก็จะมีเขาเรียกว่าหอมนะครับผมแล้วก็ช่วยให้เมนูนี้อร่อยขึ้นมานะครับเรียกว่าเป็นการชูรสของเมนูเมนูนี้เลยนะครับ อืมหอมมากเลย โอเคครับเมื่อได้ที่แล้วก็ใส่หมูสับลงไปเลยนะครับ กับปริมาณเอานะครับผม ผมก็จะใช้หมูสับประมาณสักสองขีดครึ่งนะครับผมซื้อมาครึ่งกิโลนะครับในถ้วยเมื่อสักครู่นะครับผม อ่าแล้วก็ใช้ มะเขือยาวสองลูกนะครับอ่าสำหรับจานนี้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะใช้เนื้อสัตว์แค่ไหนจะใช้มะเขือยาวแค่ไหนนะครับผม ผมก็จะทำเป็นมื้อต่อมื้อนะครับจานต่อจานเลยนะครับ อ่าเรียกว่าทำทานร้อนๆอร่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะพอได้ที่แล้วก็ใส่มะเขือยาวลงไปเลยครับไม่จำเป็นต้องให้หมูสุกมากนะครับตอนนี้เนาะ เราจะผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวหมูเขาจะสุกเองนะครับ งั้นตอนนี้ก็ใส่มะเขือยาวลงไปนะครับผมแล้วก็ตามด้วย การปรุงรสชาตินะครับผมซอสหอยนางรมนะครับซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสใส่อย่างละนิดหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่เต้าเจี้ยวด้วยนะครับ อ่ะตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวนะครับเพื่อนๆ สำหรับผัดมะเขือยาวนี่นะครับใส่น้ำตาลปี๊บจะอร่อยด้วยนะครับเพื่อนแนะนำเลยนะครับแล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปหน่อยนึงนะครับ อ่าแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวลงไปนะครับ อ่าแล้วค่อยๆผัดคลุกเคล้าไปให้ทั่วนะครับผม เติมน้ำเปล่านิดนึงนะครับผม สำหรับบางคนอาจจะเอามะเขือยาวไปต้มในน้ำให้นิ่มก่อนนะครับผมแต่สำหรับผมผัดแบบสดๆเลยนะครับเพื่อ วิตามินในมะเขือยาวจะได้อยู่นะครับรสชาติของมะเขือยาวจะได้อร่อยนะครับเพื่อนๆอ่ะแล้วก็ปิดฝาหม้อปิดฝากระทะไว้สักนิดนึงนะครับผมเรียกว่าอบให้ มะเขือเขามีความนิ่มนะครับผมอ่ะแล้วก็สีสวยด้วยนะครับไม่ดำด้วยนะครับเพื่อนๆครับถ้าน้ำแห้งไปก็เติมน้ำไปหน่อยนะครับ ก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับให้มะเขือเขานิ่มนะครับผม ชิมรสชาติด้วยนะครับตอนนี้นะครับขาดเหลืออะไรก็เติมรสชาติได้เลยครับผม อ่าแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำไปนิดนึงนะครับผม เพิ่มความเรียกว่าเพิ่มสีสันให้เอ่อเข้มข้นขึ้นนะครับผม อ่าหอมจริงๆเลยนะครับผม อ่าแล้วก็เติมพริกไทยป่นลงไปหน่อยนะครับเมื่อสักครู่ผมจะเติมน้ำเพิ่มไปนะครับผัดให้มะเขือยาวเขานิ่มนะครับผม อ่าแล้วรสชาติของเครื่องปรุงก็จะซึมเข้าไปใน มะเขือยาวแล้วก็หมูสับนะครับผมเรียกว่าแต่ละคำนี่ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆ เข้ากันดีมากๆเลยนะครับ อ่า ก่อนที่จะตักขึ้นก็โรยด้วยพริกแดงลงไปนะครับเพิ่มความเผ็ดหน่อยนะครับผมแล้วก็ใบโหระพานะครับ นี่ครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าสักครู่นะครับผมให้ใบโหระพาเขา ยุบตัวลงนะครับผมเรียกว่าสุกนะครับผม ครับเพื่อนๆลองไปทำตามสูตรของผมนะครับผมรับรองอร่อยเลยนะครับหรือว่าจะไปทำค้าขายก็ได้นะครับผมเมนูนี้นะครับลูกค้าชอบนะครับผมสำหรับผัดมะเขือยาวใส่หมูสับนะครับเพื่อนๆแล้วก็ใส่เต้าเจี้ยวนะครับอ่านะครับน่าทานมากเลยครับผมตักใส่จานแล้วนะครับนี่ครับมื้อนี้นะครับอร่อยแน่ๆเลยนะครับ อ่ามะเขือก็นิ่มนะครับแล้วก็สีเขียวครับไม่ดำด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่านะครับ ครับอย่าลืมนะครับเวลาก่อนที่จะเอามะเขือลงมาผัดนะครับต้อมก็ลืมบอกไปว่า เราแช่ด้วยเกลือนะตอนที่เราหั่นมะเขือนะครับแล้วก็เวลาผัดอย่าลืมล้างเอาน้ำออกด้วยนะครับล้างเอาเกลือออกนะครับผมไม่งั้นจะเค็มนะครับเพื่อนๆอ่านี่ครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับอร่อยเลยนะครับเพื่อนๆครับนี่ครับลองไปทำทานนะครับหมูก็นิ่มด้วยนะครับผมไม่ไม่แข็งกระด้างด้วยนะครับผมอ่านะครับอร่อยอร่อยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามช่องต้อมชาแนลไว้นะครับผม อาหารการกินนะครับเรื่องกินไว้ใจเรานะครับผมเคล็ดลับดีๆอะไรดีๆก็จะมาแนะนำเพื่อนๆเสมอนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะครับเวลาแอดต้อมไปเที่ยวไหนก็จะถ่ายทอดนะครับคลิปวิดีโอมาฝากเพื่อนๆนะครับผมอ่านะครับหิวข้าวหรือยังครับถ้าหิวข้าวก็มาทานด้วยกันนะครับรับรองอร่อยเด็ดเลยนะครับผมสวัสดีครับ